แรนดอมหนึ่งนาทีมีคำตอบกับ Minerva Tarot รักสามเดือนนี้ ใครบางคนนะคะที่เคยหลีกเลี่ยงหัวใจตัวเองเคยปฏิเสธความรู้สึก เคยพยายามวิ่งหนีนะคะ เรื่องราวในความรักไม่ว่าจะเป็นฝั่งเขาหรือว่าฝั่งคุณก็ตาม ช่วงเวลานี้มีโอกาสได้วนกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอให้ช่วงเวลาเหล่านี้คุณตั้งสติให้ดีนะคะ ทำสมาธิให้มากๆ ปรับสมดุลภายในจิตใจของคุณให้เยอะๆ แล้วชัดเจนกับความรู้สึกของตัวเองนะคะ อะไรที่คุณรู้สึกว่ารักหรือว่าชอบ ขอให้แสดงมันออกมา ขอให้รู้สึกว่าเขาอยู่กับคุณณวินาทีนี้ ขอให้คุณยอมรับในปาฏิหาริย์แห่งรักแท้นะคะ ความรู้สึกที่คุณชอบเขาจริงๆจากใจ เชื่อใจตัวเองแล้วก็เชื่อใจอีกฝ่าย เชื่อใจในปาฏิหาริย์ของความรัก และยอมรับความรู้สึกที่แท้จริงที่คุณมีนะคะ อย่าหลอกตัวเองนะ อาจจะมีการวนกลับมาของคนรักเนี่ยแหละค่ะในช่วงสามเดือนนี้ หากชอบคลิปนี้อย่าลืม Subscribe ไลค์ แชร์ เราพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ